สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปต่อเทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำการใช้งานโปรแกรม CAPCUT for PC นะครับเกี่ยวกับการ ใช้งาน Green Screen นะครับนะวิดีโอที่มี Green Screen ทำยังไงนะครับ วิดีโอ Green Screen ก็คือวิดีโอที่มีฉากหลังเป็น พื้นที่สีเขียวนะครับพื้นที่สีเขียว เวลาเราใช้งานไปนะครับเราสามารถที่จะ ดึงพื้นที่สีเขียวออกนะครับแล้วก็ เอาเฉพาะ วิดีโอตัวนั้นมาใช้งานนะครับนะภาพที่มันไม่อยู่ใน Green Screen มาใช้งานได้นะครับ บางท่านอาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับ ก็ลองไปหา Green Screen นะครับที่เป็น Green Screen เขาให้ใช้งานฟรีนะครับนะผมจะไปที่ เว็บนะครับ Pixabay นะครับนะตัวนี้ก็จะมีตัว Green Screen นะครับให้เราใช้งานนะครับลองใช้งานได้ฟรีนะครับ ก็ ตัวอย่างนะครับผมค้นหานะครับนะตัว Green Screen ที่เป็นไดโนเสาร์นะครับแล้วก็หาที่เป็นวิดีโอนะครับแล้วก็กดปุ่มค้นหานะครับ ก็จะมีวิดีโอที่เป็น Green Screen หลายตัวนะครับนะก็ลองเอามาเล่นนะครับดูนะครับ ตัวอย่างผมต้องการที่จะเอาวิดีโอตัวนี้มานะครับก็ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลด ผมดาวน์โหลดมานะครับ ดาวน์โหลดเสร็จนะครับนะ ก็จะไปอยู่ในเครื่องท่านแล้วนะครับทีนี้ท่านก็แทรก Green Screen เข้ามานะครับแทรก Green Screen เข้ามา ก็ไปที่ Media นะครับนะ แล้วก็ไปที่ Local นะครับ Local แล้วก็ทำการ Import นะครับนะ Import ภาพ Green Screen เข้ามานะครับ เสร็จแล้วก็เลือก Open นะครับนะ Open ตัวนี้ก็จะเป็นภาพ Green Screen นะครับนะภาพ Green Screen ที่เนี้ยเวลาเราลองเล่นดูนะครับนะ เนี่ย มันก็จะเป็นรูปไดโนเสาร์ที่เดินมานะครับนะ ทีนี้เวลาใช้งานนะครับนะปกติเขาก็จะลบ Green Screen ออกนะครับแล้วก็เอารูปไดโนเสาร์เนี่ย ไป ไปอยู่ในฉากหลังอื่นๆนะครับนะฉากหลังอื่นๆ ตัวอย่างเช่นผมจะเอารูปไดโนเสาร์นะครับไปเดินอยู่ในป่าอย่างเงี้ยนะครับนะผมจะใช้ ตัว เอ ไอ Generate นะครับนะเพื่อทำการ generate พื้นหลังออกมานะครับ ตัว CapCut CapCut นะครับก็จะมีตัวสามารถที่จะ เอ ไอ generate รูปภาพออกมาได้นะครับนะ ผมจะพิมพ์คำว่า forest ก็แล้วกันนะครับ forest ลาก T T R E ลองง่ายๆก็ได้นะครับนะแล้วลอง generate ดูนะครับ ตัว เอ ไอ นะครับก็จะทำการ generate นะครับภาพออกมาสี่ภาพนะครับสี่ภาพ อ่าเอาได้รูปลักษณะนี้นะครับถ้าชอบภาพไหนนะครับก็ลองทำให้มันเป็น เอช ดี นะครับนะเช่นผมจะเอาภาพนี้นะครับนะ คลิก เอช ดี นะครับ ก็จะก็จะใช้เวลาหน่อยนะครับนะเพราะว่าภาพ เอช ดี มันต้องเป็นภาพที่มันละเอียดขึ้นมาอีกนะครับนะ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะดาวน์โหลดภาพนี้ลงมานะครับนะคลิกตรงดาวน์โหลดนะครับ ไปไว้ตรงดาวน์โหลดเหมือนกันนะครับ ก็ select folder นะครับนะ อันนี้ก็ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาที่ local นะครับ local ก็คือเครื่องของเรานะครับ ตัว local ก็คือ ข้อมูลในเครื่องของเรานะครับนะ ตัว space ก็คือข้อมูลที่อยู่เป็น พื้นที่ฝาก ไฟล์ ฟรีนะครับของ ของ CapCut นะครับ ผมก็ import เข้ามาอีกนะครับนะนะก็จะได้รูปภาพเข้ามานะครับ รูปภาพเข้ามาปุ๊บนะครับ ทีนี้ ลอง เอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ delete ออกไป ผมจะเอาฉาก วิดีโอนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ไว้ชั้นบนนะครับ อาจจะให้เป็นไดโนเสาร์วิ่งอยู่บนในป่าวิ่งอยู่ในป่านะครับนะ ก็ทำการลาก ภาพพื้นหลังนะครับที่เราใช้ เอ ไอ generate มานะครับนะผมจะเอาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ลากนะครับลากมานะครับ เดี๋ยวลองปิดตัวนี้ก่อนนะครับปิดตาตัวนี้ก็ไม่แสดงตัวนี้นะครับ ตอนนี้ จะสังเกตว่าตัว ตัววิดีโอที่มันมี green screen นะครับมันจะถูก มันจะทับตัวฉากฉากหลังอยู่นะครับนะ เพราะนั้นเวลาลบฉากหลังพื้นเขียวออกนะครับนะจากเอาพื้นเขียวออกเนี่ยนะครับ ให้ท่านไปตรงวิดีโอนะครับนะคลิกตรงวิดีโอเลือก อ่าเลือก ไฟล์ที่เป็นฉากหลังก่อนนะครับ แล้วก็ไปตรงวิดีโอนะครับนะ เสร็จแล้วก็ไปเลือกตรง cut out นะครับนะ cut out คลิกตรง chroma key นะครับ chroma key พอคลิกตรง chroma key ปุ๊บนะครับนะ ตัว โปรแกรม CapCut นะครับก็จะมีตัว Color Picker ขึ้นมาให้เราเลือกว่าเราจะเอาตัวไหนออกนะครับนะตัวนี้เราจะเอาพื้นที่เป็นสีเขียวออกนะครับแล้วก็ คลิกเมาส์นะครับนะ คลิกนะครับนะคลิกตัวนี้ก่อนนะครับนะเสร็จแล้วก็กดเมาส์ ค้างไว้นะครับลากเข้ามานะครับนะ เลือกพื้นที่ที่เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็คลิกนะครับนะคลิกนะ Strength นะครับทีนี้ก็ปรับค่า Strength นะครับนะ ความแรงนะครับลองปรับดูนะครับแล้วก็ปรับค่า Strength นะครับออกมานิดนึงนะครับ นะ Shadow ก็ลองปรับนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ลองปรับ คลิกตัวนี้ก่อนนะครับนะพอดีภาพมันไม่เต็มเฟรมนะครับ ก็ลากออกมานะครับ ลองปรับนะครับ คลิกตรงไดโนเสาร์นะครับตัวนี้ก็จะปรับได้นะครับปรับได้เลื่อนได้ ผมเอา เล็กนิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับทีนี้ก็ลองเล่นเล่นดูนะครับเล่นดูนะ จะสังเกตว่าพื้นที่ฉากเขียวมันจะเขียวๆอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ปรับค่า ค่า strength อีกนิดนึงนะครับให้มันจางลงนะครับจางลง ถ้าจางลงไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะหายไปเรื่อยๆนะครับฉากเขียวก็จะหายไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราปรับ ไม่พอนะครับ มันก็จะมีฉากเขียวๆอยู่นะครับ เสร็จแล้วก็ เสร็จปุ๊บนะครับ ทีนี้ก็ลองเล่นดูนะครับเล่นดูนะ แต่ถ้าเขียนว่าเป็นไดโนเสาร์ก็จะ ไปเดินอยู่ในป่าแล้วนะครับเดินอยู่ในป่าแล้วนะครับ ทีนี้ถ้ามีรูปคนนะครับลักษณะนี้นะครับอาจจะเป็นรูปคนวิ่งนะครับอยู่นะครับก็ เราสามารถที่จะ เปิดขึ้นมานะครับนะ ผมลบฉากหลังนี้ออกนะครับนะ ลบฉากหลังของรูปคนออกนะครับ คลิกวิดีโอนี้ก่อนนะครับนะแล้วก็ คัตเอาท์นะครับไปคัตเอาท์เฉพาะ auto cut ที่เป็นรูปคนนะครับนะครับ ตอนนี้ก็จะหายไปนะครับ อลองย่อมานะครับ ตอนนี้เมื่อกี้นี่ใช้การลบภาพฉากหลังคนออกมานะครับนะทีนี้ก็ลองเล่นวิดีโอมันซ้อนกันนะครับ เนี่ยนะครับนะก็จะน่าสนใจไปอีกแบบหนึ่งนะครับนะอันนี้ก็เป็นทิปมาฝากนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับในเรื่องของการลบภาพฉากหลังที่เป็นพื้นเขียวนะครับออกทำยังไงนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับไปลองเล่นดูนะครับเล่นดูเนาะอันนี้ก็เป็น แนวคิดสร้างสรรค์นะครับที่เราจะสร้างสรรค์วิดีโอของเรานะครับนะก็ลองลองเอาไปปรับ ปรับใช้งานดูแล้วก็พบกันใหม่ข้างหน้าอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องของเรานะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ